สวัสดีค่ะท่านผู้
I've been standing at that counter for an hour waiting for you two dum-dums to come back.
ชมก็มาต่อด้วย Tell Me Why part ที่ 14 กันค่ะ ต้องขอบคุณคนที่ ติดตาม และที่ดูอยู่ตอนนี้ช่วยกดแชร์
Are you guys ready to go?
Mm-hmm.
กดแชร์กด ไลค์ให้นีน่าด้วยนะคะ
I think we've done about as much damage as we can back here.
ขอบคุณค่ะ
Yeah,
ไปกันเถอะ
let's go.
เราก็ไปหาลุงของมิเชลที่หลุมฝังศพนะคะ เพราะว่าป้าเทสซ่าก็อยู่ที่นั่นด้วยเนาะ เราถึงกันแล้ว
Here we are.
เราถึงแล้ว เมื่อก่อนแอลิสันไม่อยากไปนะคะ เพราะว่าเอาตรงๆมันก็รู้สึกแย่เนาะ ที่อลิสันสมัยเด็กอยู่อะ
Thanks for letting me hitch a ride over.
ขอบคุณนะที่ทำให้ผมนั่งรถมา ด้วยอะ
No problem. You sure we can't drive you back?
ไม่มีปัญหาจะให้ผมไปส่งตอน
Nah,
กลับไหมอะ
feel like stretching my legs.
ไม่เหมือน รู้สึกไม่ยืดขาเลยอะ
It isn't far.
แล้วก็อยู่ไม่ไกลหรอก
And anyway,
อย่าง ผมว่างสุดๆเลย
can't put the wind in a bottle.
All right.
<laughs> แล้วแต่นะ ตามนั้น โอ้โห อลิสันซึมเลยนะคะเทสซ่า
Tessa should be at her parents' grave,
คงอยู่ที่หลุมฝังศพพ่อ แม่เธอ
not far from the entrance.
อยู่ไม่ไกลจากทางเข้า
Look for a big crooked tree.
มองไปที่ต้นไม้ใหญ่ ที่คดเคี้ยว
You can't miss it.
คุณต้องไม่พลาดมันแน่ๆผมอยากให้
I'm gonna go check in with my uncle.
คุณไปดู แล้วผมก็จะไปดูลุง ของผมสักหน่อยอะ
Good luck. For real.
โชคดีนะ จริงๆ โอ้โห เราก็หวังว่าจะได้สิ่งที่ต้องการนะ คือจากความจริงอะปนความเศร้านะคะ เอาตรงๆนะ
You look pretty spooked.
พี่ดูช็อกนะ
I've never been a big fan of cemeteries,
พี่ ไม่ใช่แฟนตัวยงของสุสานเท่าไหร่
especially after,
โดยเฉพาะหลังจากที่เธอก็รู้
you know.
I promise after this we can chill at the house, cool?
ผมสัญญาว่าหลังจาก นี้เราจะอยู่แต่บ้าน เอาตรงนะ ความจริงคือเจอเทสซ่านางก็จะบอกนะคะ ว่าไปที่สถานีตำรวจทำไมอ่ะ นางไม่ใช่แม่เราสักหน่อย หรือนางเป็นตัวต้นเหตุทำให้แม่อยู่คน เดียวอ่ะ
So, did you ever come back?
เคยมาบ้างไหมอ่ะ
Down.
อย่าเสียงดัง
Better?
ดีกว่า
Much.
Why do people always feel like they have to whisper in cemeteries?
มาก ทำไมผู้คนถึงต้องกระซิบ ในสุสานอยู่เสมอ
I don't know.
ไม่รู้สิ
Probably just a mirror neuron thing.
แค่เธอ ใช้สมอง สั่ง
A what?
Monkey see,
ผ่านกระจกมั้ง
monkey do.
แล้วยังไงอ่ะ ลุง
Yeah.
สิงก็สิ่งนั้นน่ะ พี่ไม่เคยมาที่นี่เลยเหรอตั้งแต่งานศพ
Anyway, have you been back here at all?
ครั้ง นั้นน่ะ
Since the funeral?
No, I've never had a reason to.
ไม่มีเวลาเลย อะ โชคดี
Thankfully.
Mom,
แม่ ทำไม เราถึงมาที่นี่ตลอดล่ะ
why do we always come here?
คะ
Does it bother you?
มันลำบากเหรอลูก
No, it's just weird because we don't know any of these people.
ไม่ มันแปลกค่ะ เพราะเราไม่รู้จักคนพวกนี้ หนูหมายถึง
I mean, except Eddie's mom.
ยกเว้นแม่ของเอ็ด ดี้
It never hurts to say hello.
มันไม่เจ็บหรอก แค่ทักทาย เอง
Because they're very lonely.
เพราะพวกเขาเหงา
That's right, sweetie.
ใช่ไหมครับ
And
ใช่จ้ะที่รัก
sometimes,
และบางครั้ง
even if you can't see them,
แม้ว่าจะ มองพวกเขาไม่เห็นก็ตาม
they stay with you.
พวกเขาก็จะอยู่กับเรา
In here.
ที่นี่ ตรงนี้ เสมอ
Always here.
Mom?
แม่
Always.
แม่รักเรามาก
She loved us.
แต่
A lot, but
บางครั้งมันก็ดูเหมือน
sometimes it was like loving us hurt her.
กับการรักเราทำร้าย เราอะ
Do you think she was just really scared of losing us?
พี่คิดว่าเธอแค่ กลัวเสียเราไปเหรอ
Maybe. Yeah.
จริงๆใช่ไหม อาจจะใช่
But I don't know.
แต่ก็ไม่รู้อ่ะ
I mean,
ส่วนมากคนโตกลัวที่จะสูญเสียลูก
most parents are...
De Leon.
เดลิ โอนั่นแหละ
That's the one.
Don't tell me we missed her.
อย่าบอกนะเราคิดถึงเธอ วิ เฮ้ย
Hello, Mr. Eagle.
สวัสดี มิสเตอร์อีเกิล
Kids.
เด็กๆ ถึง เวลาแล้ว
It's time.
เฮ้ย ไม่ เพราะยังไงบอกเลย พนันได้เลยว่าเทสซาไม่บอกเราอยู่แล้วนะ
You really have to go, Eddie?
เราต้องไป จริงๆเหรอคะลุงแอดดี้
You can hold my hand if you want.
เธอจับมือได้นะ ถ้าต้องการน่ะ หนู เดินเองได้
I can walk fine on my own.
ค่ะ โอเคงั้นเร็วหน่อยนะ
It'll be quick, okay? Then we'll get something to eat.
เราจะไปหาอะไรกินกัน วันงานศพ
The day of the funeral.
ผมจำแทบไม่ได้เลยอะ
I barely remember it.
That's probably for the best.
นั่นอาจจะดีที่สุดอะ
I don't think either of us are exactly eager to relive what went on behind that gate.
พี่ไม่เคย คิดว่าเราสองคน อยากทำนะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอีกรอบให้รู้สึกแย่
So, I know I said we didn't have to visit her grave.
ผมรู้ผมก็บอกแล้วว่าไม่ต้องไป ก็ได้
But it feels like the right thing to do.
แต่ รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่
Yeah,
ถูกต้องไหม
exactly.
ใช่แล้ว เรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่จะต้องทำอะ แต่ทุกครั้งที่ไปก็คิดเสมอ เอาตรงๆนะ ตอนไปเยี่ยมย่า นีน่าก็ร้องไห้เหมือนกันน่ะ คือเราแบบเรียกว่าอะไร มันเป็นครั้งสุดท้ายในความจำของเรานะ การที่เสียแม่ไปแล้วตอนนี้ย้อนกลับมาอีกอะไรอย่างเงี้ย คือท่านไม่อยู่กับเราแล้วไง ใช่ไหม เข้าไปได้ไหม ได้ดิ คือก็สงสารนะนะ
Do you remember
พี่ยังจำได้ไหมอะ
where she is?
ที่ตรงไหนอะ
No. I mean, for what it's worth, I remember staring at the water.
เธออยู่ตรง ไหนอะ ก็ไม่รู้สิ
Allison,
ทุกอย่างที่
please.
I'm not going!
รู้ตอนงานศพตั้งแต่เช้าอะ หนูไม่ไปค่ะ
Allison,
แอลิสัน กลับมาก่อน
come back!
อ๋อ ใช่
Well, <sighs> yeah. Any hope that this would be easier than last time.
ครั้ง นั้นน่ะความรู้สึกยัง เด็กแค่อยากหนี
Totally gone.
อย่าง น้อยคราวนี้
At least this time no one's sending me away.
ก็ไม่มีใครส่งผมไปอะ
I'm holding you to that.
พี่กำลังหวังว่าจะเป็นอย่าง
Afterwards,
นั้นน่ะ
you and I had a moment over there by the totem, right? I wonder if we could see that.
หลังจาก เราทั้งคู่
Doesn't hurt to check.
โอ้โห นี่อะไรอ่ะ เฮ้ย แม่เหรอ
I won't let them take you away. I'm gonna tell them the truth.
หนูจะบอกความจริงกับพวกเขาอ่ะพี่สาบานแล้วนะ
You swore, Allison.
อลิสัน ไม่เป็นไร
I'm gonna be okay. Please don't worry about me.
ผมรู้ คือถ้าเราเอาชนะบราวน์นี่ได้
I know I'm supposed to
นะ
get over this Brown thing, but I really wish you'd been able to come visit that much.
ผมหวังจริงๆว่าพี่จะ ไปเยี่ยมผมบ้างตอนนั้นน่ะ
Yeah, me too, but
พี่ก็คิดแต่ฟัง นะพี่ไม่ได้สัญญา
look, I didn't make any promises that day.
ในวันนั้น
You did.
เป็นเธอนะ
Watch.
ก็คือเรียกว่าอะไรอ่ะ สัญญาตอน เด็กๆมันไม่เหมือนกันน่ะ
This spot's familiar.
เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ยนี่ตรงนี้ โอเค แม่ร้องไห้จริงด้วย โอ้
Man,
แมน
I forgot how hard Marianne took it when Eddie's mom died.
ลืมไป เลยอ่ะ แม่รับมันหนัก มากแค่ไหนอ่ะเมื่อแม่
Well, we were only 4, but
ของแอดดี้เสียไปอ่ะ
yeah. She lost one of her only friends.
เราอายุ แค่ 4 ขวบ
She was always saying how she never would have found a place in Delos Crossing without Carol.
แต่ใช่ เธอเสียเพื่อนคนเดียวในชีวิต ไป
You think her death kicked off Marianne's,
พี่คิดว่าการตายของเธอให้
you know?
แม่รู้
It definitely didn't help, but
พี่รู้นะ
no.
มันช่วยไม่ได้แน่นอน
Ty.
แต่ก็ไม่ใช่หลายปีต่อมา
No dice.
คือถึงเราจะมาหาแม่ จริงอ่ะ 10 ปีหาเจอไหม
Not hers.
อันนี้ไม่รู้นะ
Why can't I remember?
ไม่น่าจะหาเจอ เอาตรงนี่ไงใช่ไหม เฮ้ย ใช่จริงๆด้วย 1964 เสีย 2005 นะคะ แสดงว่า 50 ปี ถึงตอนนี้เกือบ 60 ปีแล้วดิ ถ้าแม่ยังไม่ตายนะ
That was...
Lesson
Is that her?
นั่นเธอใช่ไหม
What the hell was going on with you?
แม่เป็นอะไรของแม่
What
อะไรที่ทำให้มันพังแบบนี้
broke?
Why didn't you say anything?
ทำไม
We were your goblins.
ไม่ บอกอะไรสักอย่าง
You didn't have to do it all alone.
เฮ้ย น่าสงสารอ่ะ เทซ่า
Tessa?
Kids,
เอ้า เด็ก
I
ๆ ไม่ได้คิดว่าจะเจอ
wasn't expecting to see.
พวกนี้
What are you
เป็นอะไรไหม มาทำอะไรที่นี่
doing here?
แล้วคุณมาทำอะไรที่นี่
What are you doing here?
Feeling a little guilty, maybe?
คงรู้สึกผิดสิ บางทีอ่ะ โอ้โห คือก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ เรื่องของคนโตอ่ะ เราเป็นเด็กรุ่นนี้มาหาความจริงอ่ะ บางทีเรื่องของคนโตเขาก็ไม่อยากจะบอกเราอ่ะ คือไม่อยากจะเล่าอะไรอย่างเงี้ย ไม่เข้าใจอ่ะ
When we pass on,
หลังจากการเสียไป
our graves are all anyone has to remember us by.
หลุมฝัง ศพทั้งหมดคือความ ทรงจำที่ยัง อยู่ การ ปล่อย
Letting hers just fall apart would be
ขาดการดูแล มันโหดร้ายไป
cruel.
ฉันไม่ใช่คนแบบนั้น
I'm not a cruel person.
ก็ ร้ายพอที่จะเรียกบริการสังคมของแม่
Cruel enough to call social services on her mother.
I I wanted to protect you.
ฉันต้องการปกป้องพวกเธอแม่เธอดู
Marianne was getting worse all the time.
แย่ลงตลอดเวลา
I was afraid that if things kept going the way they were, then one day...
ฉันกำลัง ถ้า สิ่ง นั้น ถ้าเป็นอย่าง นี้สักวันหนึ่งจะแย่
We were going to end up dead?
จนเราต้องตาย งั้นเหรอคะ
No, I won't do this again.
ไม่ ฉันจะไม่ทำแบบนี้อีก ฉันรับผิดชอบต่อการตัดสิน
I refuse to be held responsible for her choices.
ใจของพวกเธอ แม่สบาย
Marianne was fine until you reported her.
ดีจนคุณ รายงานมาไงล่ะ
Fine.
ใช่เธอได้รับเอกสารมาหลายปีแล้ว
She was getting by on handouts for years. There are only so many times you can show up high to a generous offer of employment.
มีเพียงไม่กี่ ครั้ง สามารถแสดงข้อความจากนั้นกับนายจ้างที่เสนอ
Assuming you show up at all.
พอช่วยเธอก็ผลัก
In the end, she isolated herself from everyone.
ไล่ทุกคน
She was alone and out of options.
หลังจากนั้นเธอก็แยกตัว โดดเดี่ยวจากผู้คน
She had us until you threatened to have us taken away.
อยู่คนเดียว ไม่เรียกอะไรเลย
I couldn't let her drag you down with her.
เธอมีเรา
She had you stealing, for God's sake.
จนคุณ จะพาเราไป
Your mother never wanted to be a part of this community.
ฉันไม่ ต้องการที่จะดึงพวก เธอจมไปด้วยเธอเห็นแก่ตัวเพราะ
She always thought she was
พระเจ้า แม่ของ เธอไม่อยากมีส่วน
better than the rest of us. A spoiled little girl playing fairy princess in the woods.
กับสังคมนี้ เ ธอมักจะคิด ว่าดีกว่าคนอื่น เล่นเด็กๆกับ
If she'd just settled down with someone instead of running around with married men, well,
ผู้หญิงน้อยนางฟ้า กลางป่า คบกับใครสักคนแทนที่จะวิ่งเล่นกับ ผู้ชายที่แต่งงานแล้ว
just ask Sam Kansky how much better that would have been for everyone.
แค่ถามแซมทุกคนเห็นด้วยว่าแค่
Wait, what?
Oh God.
ไหนอะยังไง
What happened between them?
เดี๋ยวก่อนอะไรนะ
I wasn't thinking.
โอ้พระเจ้าฉั
Please, just forget I said anything.
น
Tessa!
เทสซ่า เกิดอะไรขึ้นกับพวก
All I know is whatever went on,
เขาอะ ฉันไม่คิดว่าจะพูด อะไรออกไปลืมเถอะ
Laura left Sam over it. But I shouldn't have said anything about that.
ทั้งหมดที่ รู้อะเราน่าทิ้งแซมไปแต่ฉันไม่ควรพูดสิ่งนั้นฉันสาบานว่าไม่ฉันขอโทษนะ
I promised I wouldn't. I'm sorry, kids.
แซมเหรอคะคนขี้เมานั่นน่ะนะถูกแฟนทิ้งเหรอโอ้โห
I get that Marianne wouldn't let you help her.
แมรี่แอนไม่ใช่ คุณช่วยเธอ แต่
But there had to be a better way to deal with it.
ต้องมี ทางอื่นที่ดีกว่านี้กับเรื่องนี้
Especially if she was having some kind of crisis.
โดยเฉพาะ เวลา ที่ต้องต่อสู้กับวิกฤตบางอย่าง
Yes, you're right.
ใช่ เธอพูดถูก
There were
มีสิ่งที่ฉันทำได้
other things I could have done.
สิ่งที่ดีกว่า
Better things. I know I've made mistakes.
ฉัน รู้ ว่าฉันทำผิดพลาด ตอนที่ฉัน
All I can do now is say that I'm sorry.
ทำได้คือ
If I could give you back your mother, I would.
พูดว่า ขอโทษเท่านั้นน่ะ ถ้าฉันสามารถคืนแม่ของเธอได้ฉันก็จะทำ
I don't deserve your forgiveness, especially yours, Tyler.
ฉันไม่ควร ได้การ อภัยจาก พวกเธอ
But if there's a place for me in your lives,
โดยเฉพาะไทเลอร์
I'd like to be there.
แต่ถ้า พวกเธอต้องการ
I have to know something first.
ฉันในชีวิตฉัน ก็ยินดีเสมอผมต้องรู้
Are you good with who I am?
อะไรก่อนไหม
I've been thinking about that since you came home.
คุณยอมรับผม ไหมที่สิ่งที่ผมเป็น
I believe that my life is better for having lived it by God's word.
ฉันคิดว่าเรื่องนี้ ตั้งแต่ คุณกลับมา ฉันเชื่อเสมอชีวิตที่ดีกว่าย่อมดีกว่าและเชื่อในพระเจ้าตรัส
But I also believe we don't always understand what he's saying to us.
และก็ยังเชื่อที่ว่าอะไร ที่เราไม่เข้าใจในคำสอนของพระเจ้าจะบอก เราฉันสวดมนต์ขอ
I pray for guidance, and seeing you standing here in front of me, such a
และที่จะเจอ เธอต่อหน้า เป็นคนเข้มแข็งและมีน้ำใจ
strong and thoughtful young man,
นั่นเป็นคำตอบแล้ว
I think I have his answer.
That means a lot to me.
มันมีความหมายสำหรับผม
Thank you.
ขอบคุณนะเทสซ่า
Tessa, I know the last couple of days have been
หนู รู้ เมื่อ 2-3 วันก่อนร้ายแรงถ้าคุณ
heated.
ชอบหนู
I'm up for a fresh start if you are,
พร้อม ที่เริ่มใหม่ค่ะ
but it's not really up to me.
แต่ยังตัดสินใจไม่ได้ไทเลอร์ต้องตอบเอายังไงดีอะเราเสียไปเยอะแล้วนะคะ
Tyler?
คือทั้งความรู้สึกแล้วก็แบบครอบครัวอะไร เงี้ย
I'm done losing people.
ผมเสียไปแล้ว
And if we can't let people grow,
ถ้าเรา ไม่ให้อภัยกัน
then what the hell kind of chance do we have?
อะไร ล่ะสำหรับเราที่จะเหลืออีก
Thank you.
ขอบใจเธอสองคน นะ
Both of you. Kids, I never knew your mother's whole story, but it was obviously very painful.
เด็กๆ ฉันไม่รู้เรื่องแม่ของ เธอมากนักแต่เธอเป็นคนที่
She always said you two were the only good luck she'd ever had.
เจ็บปวดที่สุด เธอพูดเสมอว่าพวก เธอมีความ สุข
I'm going to try harder to forgive her.
อย่างที่ ไม่เคยมีมาก่อนในชีวิต
I hope you can as well.
ฉันจะพยายาม ให้อภัย
If you two are in town tomorrow,
เธอฉันหวังว่าพวกเธอ สองคนก็ด้วย
come by the cafe. Lunch is on me.
ถ้าพวกเธออยากอยู่ในเมืองมาที่ร้านกาแฟ สีพรุ่งนี้
There gonna be coconut cake on the menu?
ฉันจัดการให้ มี ขนมมะพร้าวในเมนู
You know, I think there just might be.
ไหม เธอรู้ไหม มันต้อง เกิดขึ้นแน่นอน
I'll see you two tomorrow then.
แล้วเจอกันพรุ่งนี้สองคน
We'll be there. Come on.
หนูจะไปค่ะ โอ้โห คือเราเข้าใจนะคะ ว่าทำไมเทสซ่าถึงเป็นอย่างนี้ ก็แบบเรียกว่า อะไร อ่ะ
That was something, huh?
เขาไม่ทำให้เราแบบ
Yeah, it was.
I had pretty much given up on her, but I guess sometimes people change.
คือไม่อธิบายอะว่าเออทำไมถึงเป็น อย่างนี้ แต่ว่ารู้สึก
I know.
ว่านางจะสาบานเอา
I feel like a total ass right now.
ไว้นะคะ ว่าจะไม่พูดเรื่องนี้ให้ใครฟังนะ ก็เลยไม่บอกว่าทำไมเกิดอะไรขึ้น ทางที่ดีควรที่จะไปคุยกับ
I bet Tessa's thinking the same thing.
แซมนะแซมคนขี้เมาอะ
Yep. Things are gonna be real awkward my first day back in the office.
ที่แบบเอา ปลามาให้เราที่ บ้าน แต่เอาตรงๆ แล้ว
Oh, I'm sure you'll both manage to never talk about today.
<laughs> คือเรื่องนี้ยาวนะคะโอเค
Exactly.
เดี๋ยวนีน่าขอ จบ part นี้ไปก่อน
Awkward as hell.
เดี๋ยวเจอกัน part หน้า ยังไงก็ขอบคุณคนที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นีน่าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
I think we could both use a break.